มาครับ ซึ่งกล่องนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน 4 แพ็คนะครับ ซึ่งแพ็คหนึ่งก็คือมีอยู่ทั้งหมด 8 ห่อด้วยกันนะครับ นี่นะครับ มีทั้งหมด 4 แพ็คด้วยกันนะครับ นี่นะครับ และนี่นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาแกะแพ็คแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ได้มาแล้วนะครับ มาลุ้นกันกับซองที่ 1 ครับ เอาละครับ ผมว่าซองแรกมาแล้วครับเนี่ยงานนี้ ซองที่ 1 มาแล้วงานนี้นะครับอ่ะเรามาดูแผ่นข้างใต้นี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ N นะครับ N ครับ มาดูใบนี้ครับ มาแล้วครับ มาเลยซองแรกกับยูสุเกะนะครับอ่ะเดี๋ยวคว่ำไว้ก่อนนะครับ มาแล้วครับ มาดูซองที่ 2 นะครับอ่ะ N นะครับ N แน่นอน N เหมือนกันนะครับ โอ้01นะครับกับ 57 เหมือนจะเคยได้แล้วนะครับไปครับ ไปซองที่ 3 เลยครับ ซองที่ 3 อันนี้ธรรมดาแน่นอนครับ N ครับ N ครับ มาอู้44น่าจะยังไม่ได้ใบนี้ 56 ก็น่าจะยังไม่ได้นะครับ มาต่อมาซองที่ 4 ครับ จะได้วิบวับเพิ่มหรือเปล่านะครับ ธรรมดานะครับ ธรรมดาสวยทั้งคู่นะครับ อันนี้เป็นฮิเอนะครับ น่าจะธรรมดาหมดแล้วทีนี้ อันนี้น่าจะยังไม่ได้ N ธรรมดาครับ ซองที่ 6 ครับ N นะครับ N เหมือนกันครับ โอ้เดี๋ยวก่อน เคยได้ยังเนี่ย ไปรุ้นซองที่ 7 ครับ N ครับอันนี้ซ้ำนะครับ ซ้ำครับ โอ้ สวย 130 ยังไม่เคยได้นะครับ 30 ได้ไปแล้วนะครับ มาดูซองสุดท้ายกันครับสำหรับแพ็คที่ 1 แพ็คที่ 1 นะครับ N ครับ N ครับ โอ้ อันนี้ยังไม่เคยได้ 107 นะครับ แล้วก็อันนี้ 01 ซ้ำแล้วนะครับ โอเค สวยหมดเลยนะครับ เรามาลุ้นกันกับซองที่ 1 ครับ ว่าวิบวับที่ได้จะเป็นใบไหนนะครับ จะเป็น SSR หรือเปล่านะครับ นี่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น R หรือเปล่านะวับๆแบบนี้นะครับ เอากลับหัวเหรอ กลับหัวเหรอ งั้นขอด้านนี้ เอาละครับ เอาละครับ น่าจะเป็น R ใบไหนเอ่ย ลุ้นพร้อมกันครับ เอายูสเกะครับ yes โอเค นี่ โอ้เป็น R ใบแรกครับ R ใบแรกเลยนะครับ ปกติได้ RR นะครับ ได้เป็นหมายเลข 25 นะครับ สวยครับ สวยงามครับ โอเคครับ R ใบแรกยูสุเกะซะด้วยนะครับ รอติดตาม กับคลิปต่อไปในห่อต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ SSR ต้องมาครับ